เนี่ยพี่ถามว่ามันเกินไปไหมเงินเดือนมึงก็ภาษีกูอะตอนแรกพี่ก็ไม่ได้อะไรนะแต่พี่ขึ้นตรงที่ว่า มันมีตำรวจนายหนึ่งเนี่ย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไม่ปล่อยให้สงสัยกันนานค่ะล่าสุดหนุ่มกรรชัยออกมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่สน.ทองหล่อให้ฟังแบบหมดเปลือกพร้อมเผยเจอประโยคหนึ่งได้ยินแล้วรู้สึกขึ้นเลยประโยคที่ว่านั้นคืออะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
นี่ขนาดเป็นพี่ไปนะ ถ้าเป็นตาสีตาสาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
ก็คิดดูแล้วกันมันตลกอ่ะไอ้ตรงนี้มันตลกจริงๆ
วันนี้สื่อของมึง
เดินผ่าน เพลินเดินผ่านห้องสอบสวนเพื่อไปห้องน้ำก็ไม่ได้ เนี่ยพี่ถามว่ามันเกินไปไหม
จริงอันนี้หนักจริง
อันเนี้ยเกินไปไหมพี่ถามแค่นี้เกินไปไหมไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้หนักจริงเกินไปมาก
นั่นแหละแล้วเขาเนี่ยมันเป็นอำนาจของเขาแล้วถ้าเกิดพี่สวนว่าอ๋อแต่เงินเดือนมึงก็ภาษีกูอ่ะ เขาจะตอบพี่ว่าไงวะอี้
อืมเขาคงเงียบเลยเขา <laughs> น่าเธอน่า
ก็อำนาจของมึงอะใช่แต่ว่าภาษีกูไง แล้วยังไงอะแล้วกูจ่ายเยอะด้วยแต่ละปีอะ
อืม
กูจ่ายหลายล้าน
จริงอ่ะ มันก็เฮ้ยมันก็ให้ตำรวจเดินประกบได้ป่าวะ
คือใช่คือจริงๆแล้วแค่นั้นเลยบอกว่าอ๋อโอเคจะเข้าห้องน้ำเหรอครับเดี๋ยวผมอำนวยความสะดวกให้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
ทุกอย่างมันจะดู
อะไร
soft ไปเลยอ่ะทุกอย่างมันจะดู soft
แต่นี่คือกลับกลายเป็นทำแบบนั้นนะมันเหมือนกับเป็นการปกป้องทางฝั่งของผู้ต้องหาซึ่งไม่พิมพ์ลายนิ้วมือ
อืม
มันทำได้เหรอ มันทำได้เหรอพี่ถามเลยแล้วพี่คือเจ้าทุกข์พี่พยายามบอกพี่คือเจ้าทุกข์พี่คือคนที่แจ้งความจริงๆพี่สามารถเข้าไปได้ด้วย
อืม
ก็ไม่ได้รับคำตอบ ก็ยังแบบหน้าถมึนตึงก็นั่นนะฮะ ก็ต้องบอกนะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางท่านผู้กำกับเลยนะเพราะวันนั้นตอนนั้นนะท่านผู้กำกับยังไม่มา
อืม
แล้วพอมาท่านก็พยายามมาเคลียร์แล้วมาเหมือนกับพยายามแบบอธิบายให้เราได้ฟังกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะอะไร
อืม
ทำไมถึง ไม่ได้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจนะเราเข้าใจว่าแล้วเรายิ่งตกใจด้วยซ้ำว่าท่านมาอธิบายว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือทำไมคุณต้องโปรเทค
อืม
ผู้ต้องหาขนาดที่ว่าเจ้าทุกข์จะเดินไปฉี่ยังเดินไม่ได้
อืม
แล้วเดินแค่คนเดียวด้วยนะ และตำรวจมากันกี่คนนั่นน่ะโอ้โหมันแบบ สุดๆอ่ะพี่บอกเลย
เขาคนนี้เขาเป็นสารวัตรที่เขาเป็นคุมเรื่องเนี้ยเป็นหัวหน้าชุด
หมอใช่ไหมเป็นคอฝออ่า
ปส สนนี้ใช่เขาก็เลยคิดว่าเราจะคือเขาเห็นเขาคงชินกับม็อบอะพอเห็นม็อบคนมาเยอะแม่งโอ้โหกูสั่งตำรวจมาล้อมแล้วความลับอย่างหนึ่งนะไม่ใช่แค่สนทองหล่อที่มาล้อมเขาระดมมาจากสนลุมพินีสน ท่าเรือ แล้วก็สนใกล้เคียงอีก2-3สนจริงๆอันนี้ความลับเลยผมไปยืนคุยเขาบอกเขามีระดมมาอีกหลายคนพอผมที่มากมันวอสั่งตรงนั้นเลยอ่ะเรียกเจ้าหน้าที่เรียกสายตรวจมา แม่งมึง
เนอะจริงๆแล้วพี่หนุ่มเป็นภัยต่อความมั่นคงสูง
ใช่เดี๋ยว
เออก็นั่นน่ะผมงงมากเลยอะที่มันตลกคือโอเคถ้าเกิดว่าเขามาแบบปกป้อง VIP แบบเป็นระดับผู้นำหรือแบบอะไรเงี้ยพี่จะเข้าใจนะเว้ย
เป็น รัฐมนตรีอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ย
อืม
ผู้ต้องหามาพิมพ์ลายนิ้วมืออะ แล้วอ้างพรบเด็กอะซึ่งแบบ
ไม่อันนี้เขาคิดว่า
แล้วไงอะกูปวดฉี่อะ เออ ฉี่ก็ไม่ได้แต่บอกจริงนะแต่ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้อะไรนะแต่พี่ขึ้นตรงที่ว่า มันมีตำรวจนายหนึ่งเนี่ย พี่จำหน้าได้แม่นเลย พี่ยืนหันหน้าไปแม่งอยู่ขวามือพี่
อือหือ
แม่งบอกนู่นก็ไปฉี่ชั้น3
สาม
เอออีเห็นไหมที่แม่งพูดไอ้คนนั้นน่ะ
เห็นแล้วเป็นไอ้คนนั้นเป็นร้อยตำรวจเอกอยู่ข้างหลัง
เออแม่งบอกพี่ก็ไปฉี่ชั้น3โอ้โหเหี้ยแม่ง
ผมจำชื่อได้ด้วย
พี่
เออเข้าใจแล้ว
จำชื่อได้ป่ะ
จำชื่อได้
โอเค นั่นน่ะ พี่อะโคตรอยากร้องแม่งเลยคนเนี้ย
เรียกว่าทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำพูดของหนุ่มกรรชัยขณะที่อยู่ในเหตุการณ์หลังครอบครัวเชื่อมจิตมารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทองหล่อนะคะแล้วหลังจากนี้หากมีความคืบหน้าข่าวสดเนี่ยก็จะรีบมารายงานให้ลูกเพจทราบอย่างแน่นอนค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ